หนึ่งมันต้องเป็นของเฮา มือแรงนี่ละเอาเลย
นั่น มื้อนี้มั่นใจบ่พ่อ
มันใจมือนี่
ฝันดีพ่อมาพ่อ
ฝันดีพ่อ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์พ่อมื้อนี้
บ่ให้เกินร้อยดิ
ที่
เต็มร้อย
มื้อนี้ให้เต็มร้อยเห็นบ่ครับ
ให้แต่พอดีร้อย
มื้อนี้แล้วมันสิเป๊ะ
บ่ให้เกิน
บ่ให้เกินของมือ
ว่าฝันดีเราฝันจะฟังได้พ่อ
ครับผมฝันฟังมาแล้วพ่อแม่พี่น้องผู้ใดตีเป็นก็ตีใจกัน ฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์คือเก่า
มื้อเนี่ย
ครับ มื้อคืนนี้วันมื้อนี้
โอ้มื้อคืนนี่
ครับ
ให้ว่ามื้อนี้นี่เลขมันอยู่กับโทรศัพท์มันบ่พอ
ฝันว่าจับโทรศัพท์ขึ้นมาขาดเครื่องออกเนี้ย
เอา
วันนี้โทรศัพท์ขาดเครื่องอีกคนมีสายต้องแน่งอยู่จับขึ้นมาก็หอยลงมาเพียงกันอ่อนตอนทั้งไตทั้งเพียงกันปั๊บ โอ้
เนี่ยซื้อน้ำ
เป็นจังไดก็เป็นจังซี่โทรศัพท์กูคือเป็นจังซี่ซ้ำสิโทรได้บ่สั่นทางบ่ถิ่ม
จ้า
คือเก่าเอามาคือเก่า
ฝันคิวก็อยู่กับโทรศัพท์
ถ้ามันคิวกับ
วันนั้นเขา
เลขอยู่โคตรโทษอยู่โทรศัพท์
ฝันเกี่ยวโทรศัพท์สิแต่เนาะพ่อเนาะ
เพราะว่ามันเลขมันจะได้มันก็เกี่ยวกันนี่หันหมด
จ้า
ให้ว่างวดนี้เลขคำนวณกับเลขฝันนี่มาตรงกันบ่พ่อ
ครับมาปะทะกันเลย
มาปะทะกันเลยโอ้ยชนกันโป๊ะเลย
ชนกันปั๊วเลย
นั่นเห็นบ่บาท50รวยเห็นบ่ยากเด้พี่น้อง คันตัวเลขกันมาชนกันปุ๊บนี่มันแม่นเลยเด้ของพ่อขจรนี่
แม่นนะคนฟันแม่นนี่พ่อขจร
แม่น
หาสิรวยก็สวยบ่ได้
นั่นคือ
งวดนั้นงวดนั้นฝันเด็กใหญ่เด้เนาะงวดนั้น
เลขใหญ่ตัว37อ่ะ
เลขท้ายโทรศัพท์เลยพ่อบัดนี้
เลขท้ายโทรศัพท์
นะ
เมื่อนี้นี่เลขมาชนกันแล้ว พี่น้องเตรียมสมุดปากกามาครับเดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นบอกให้ฟังว่ามีเลขหยังแหน่ เลขเด่นเลข
ครับจับที่ตัวไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จับสี่ตัวก่อนว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นว่า
จับที่ตัวก็จับออกจากโทรศัพท์หมด2573
2573
2
เฉพาะที่ตัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
7 3
2573เม็ดเดียวหางเดียวเด้ออันที่ตัว มาที่สามตัว 573
สามตัว
573
573
573
384
384
สองหางครับนี่เท่านั้น
มีวิ่งบ่พ่อมื้อนี้มีวิ่งบ่
วิ่งแน่นอนเลยมื้อนี้
มื้อนี้เลขออกกำลังกายเลขเฮียออกตัวไหนครับ
เอกเฮียตกอย่างออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล่นเอา ขาสุดงอนเด้อมื้อนี้
ตัวไหนล่ะครับ
เจ็ดตัวเดียวครับ
วิ่ง 7
โอ้
วิ่งเจ็ดตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลวัน โอ้เด็ดขนาดเลยเว้ยมือนี้
เฮียแตกยางออกที่พ่อ
เฮียแตกอย่างออกขาจวบจุดจอดงอน
วิ่ง7ตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว จับคู่สองตัวก็มี73
73
53
53
83
83
แล้วก็57
57
54
54
84
84
72
72
42
42
วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าไปวิ่งหลายตัวบาดนี่ให้วิ่งตัวเดียวล่องเบิ่งมันสิเข้าบ่
วิ่ง 7ตัวเดียว มือนี้มี
วิ่งตัวเดียวแคนชัน
8หางบ่พ่อมือนี้
ครับแปดหาง
8หาง
แปดหางแต่ตัวนี้มัน73
ตัวเน้น73มันบ่ครับ
ครับครับตัวนี้73มันเกี่ยวกับโทรศัพท์มันเข้ากัน
ตัวเน้น มันมาชนกับโทรศัพท์สิครับ
ครับ
นะพี่น้อง FC เขียนไว้นำเด้อครับ เลขออกกำลังกายพ่อขจรก็คือ7ตัวเดียวนะครับมือนี้7โคโลนะครับ มือนี้มีฮอตเลข4ตัวพี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ มีเลข4ตัว2573นะครับเลข4ตัวของพ่อขจรมือนี้ เลขวิ่งก็คือวิ่ง7ตัวเดียวโคโลครับ เมื่อนี้เลขจับคู่เน้นไปตัวใดแน่นอนพ่อขจร
ให้พ่อเน้นพ่อก็เน้นตะเกียบตามตัวเดียว
73ตัวเดียว
เม็ดเดียวแข็ง
ก็เน้นตามพ่อขจรนี่แหละ
เม็ดเดียวแคนๆได้บอกว่า
เน้น73เม็ดเดียว
73ตัวเดียว53 83เป็นตัวรอง
53 83เป็นตัวรอง
ๆสามตัวเน้นบ่พ่อ
สามตัวก็เน้น573
573ตัวเน้นตัวนักก็คือ573ครับ3ตัว573ตัวเน้นนะครับ2ตัวก็เน้นมาที่73นะครับ
ถือแล้วเรียกได้เงินแสนมาหาเฮา
อืม ถือแล้วติพ่อ
ครับถือแล้วถือแล้ว
หูดีแท้เด้อ พ่อขจรขออนุญาตถามแหน่
ครับ
เลข4ตัวนี้ได้มาแต่ไสครับ
เลขที่โตจับออกมาจากโทรศัพท์และก็คำนวณมันก็ได้ซุมนี้คือกัน
ได้คือกันมันบ่ครับ
ครับได้คือกัน
คำนวณออกมาได้คือกัน
ได้คือกันเลยจับใส่กัน
มันก็ได้มาตรงกันตรงนี้มันบ่
ครับ
ตรงกันเป๊ะเลยเนาะ
เข้ากันครับป่านนี้มันก็สิบ่คือเลขง่ายกว่านั้นบ่
ครับบ่แน่แล้วมันก็สิตุ่มต่ำเลยละมื้อนี้เนาะ
วันฝันจะเทียนมันมีมือเดียวฝันเจ้านี่มือ
ฝันเมื่อคืนนี่ติ
ฝันแล้วกันลุก ฝันแล้วกันลุก
เราสิแกล้งเขาพ่อ
ฝันแล้วกันลุกตีสี่พอดี
เอา ไปจั่งใดเขียนไว้แล้วไปเฮาไปให้พ่อเราตรวจสอบ
ครับพ่อ
เฮาก็ได้
ตรวจสอบ เบิ่งดูพ่อคือบ่
2573 4ตัว ครับ573 384ครับซุ่ม3ตัวเด้อมี2หางพ่อแม่พี่น้อง4ตัวก็มีหางหนึ่ง แล้วก็จับคู่73 53 83แล้วก็มี54 84 72 42 53หมดแล้วเนาะ
ครับ
53ไว้แล้ว เลขทั้งหมดมี8ชุด เน้นตัวเดียวคือ73เด้อพ่อแม่พี่น้อง 3ตัวก็573ตัวเน้นมัน
ครับ เอาคุณพ่อหมุนมาบัดนี้พี่น้องเพิ่นเบิ่งบัดนี้ แม่นถูกหมดซุตัวเลยเนาะครับเนาะ
ครับถูกหมดเขียนไว้ถูกหมด
ถูกคักๆละงวดนี้
เอาเนื่องขึ้นไปทั้งนั่นเนี่ยหัวมัน
ฮะ
เอาหัวมันเนื่องๆลงไปเออ
อย่าให้มันเสียงเลยอย่าให้มันเสียงให้มันตรงๆบอกกันบ่ตรง
ให้มันตรงๆว่าซั่นพี่น้องเพิ่นอยากเห็นตรงๆ
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ เบิ่งให้มันก็คัก คันโทรมาจั่งซี้คันสายทับกันมันก็บ่ได้รับ
มาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วก็ไป ขยายเบิ่งเอาเด้อครับมื้อนี้ พี่น้องไปจั่งใดหมดน้อมื้อนี้เนาะคือเงียบแต่เนาะ
บ่เบิ่งเสียใจ
ผู้ใดบ่เบิ่งผู้ใดบ่ซื้อมื้อนี้สิเสียใจว่าซั่นพ่อขจรว่า
นี่พ่อเราว่าผู้ใดบ่เบิ่งเสียใจว่าซั่น
เบิ่งซื่อๆก็ไปลงทุนนำครับ
เอาเฝ้าเบิ่งแล้วเฝ้าแคปหน้า
ซุ่มบ่เห็น
พี่น้อง
จอไว้ครับ
เสียใจเด้อซุ่มบ่เห็นเด้อ
ครับบ่เห็นสิเสียใจละมื้อนี้